Yaris นะคะตัว ATIV 1.2 e ATIV ปี 2017 นะคะตัวนี้นะกระจกมองข้างเป็นไฟฟ้านะคะตัวนี้จะเป็นไฟฟ้าปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยเป็นเกียร์ออโต้นะคะตัวนี้นะรถกว้างมากๆเลยถึงเครื่องยนต์จะ 1,200 นะคะแต่ว่าข้างในก็ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะตัวนี้นะ ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เรามาพบกับรถ Ecocar กันบ้างนะคะตัวนี้จะเป็นตัว Yaris นะคะตัว ATIV 1.2 e ATIV ปี 2017 นะคะตัวนี้นะขนาดเครื่องยนต์ของเขาจะอยู่ที่ 1,200 นะคะเท่านั้นเองนะคะคือรถตัวนี้ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวรถกันนะคะตัวรถตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีดำนะคะตัวนี้ดำสนิทเลยนะคะเป็นรถสีดำเลยออกห้างมาก็คือสีดำแล้วก็สีดำแบบนี้เลยนะคะตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวไฟไฮโดรเจนนะคะตัวนี้นะเป็นไฟไฮโดรเจนของเขานะคะออกห้างมาแบบนี้เลยนะคะสัญลักษณ์ก็คือโตโยต้าอยู่แล้วนะคะตัวนี้นะมาดูล้อยางกันบ้างนะคะตัวนี้ยางนะคะจะเป็นขอบ15เท่านั้นนะคะล้อแม็กตัวนี้ล้อแม็กอลลอยนะคะก็ยางปีนะคะยางปี24นะคะตัวนี้จะเป็นยางปี24นะคะตัวนี้นะแล้วก็ขอบ15นะคะตัวด้านในนะคะเป็นเบาะผ้านะคะตัวนี้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะตัวด้านในของเขาเนี่ย กระจกมองข้างเป็นไฟฟ้านะคะตัวนี้จะเป็นไฟฟ้าปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะตัวนี้จะเข้าไปนั่ง ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัวมีระบบกันลื่นให้นะคะตัวนี้เป็นระบบกันลื่นตัวนี้ มาดูตัวนี้กันก็คือตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันให้มี Airbag ABS ให้นะคะเดี๋ยวดูเลขไมล์ เลขไมล์เพียงแค่ 67,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะไมล์ค่อนข้างที่จะใหม่อยู่เลยนะคะตัวนี้นะแล้วก็หน้าจอของเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะมีแอร์มีอะไรปกตินะคะแอร์ตัวนี้เป็นแอร์ดิจิตอลนะเดี๋ยว สตาร์ทเครื่องนะคะติดชึ่งเดียวนะคะตัวนี้แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะตัวนี้นะคะภายในค่อนข้างที่จะใหม่มากๆเลยนะคะตัวนี้ปะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังตัวด้านหลังของเขานะคะตัวนี้นะก็ค่อนข้างที่จะกว้างเพราะตัวนี้เป็น4ประตูนะคะ Yaris ATIV ตัวนี้เป็น4ประตูนะ ด้านหลังนะคะ headroom สูง ตัวสูงตัวอะไรนั่งได้สบายมากข้างในกว้าง นะรถกว้างมากๆเลยถึงเครื่องยนต์จะ 1,200 นะคะแต่ว่าข้างในก็ค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะคะตัวนี้นะแอร์แบ็กหลายใบเลยตัวนี้ก็จะมีแอร์แบ็กประมาณ4ตัวนะคะตัวนี้นะสัญลักษณ์คือโตโยต้านะคะตัว ATIV นะคะตัวนี้นะเป็น Yaris ATIV นะคะเครื่องยนต์ 1,200 นะคะก็จะมีจุดเซ็นเซอร์ให้นะคะตัวนี้2จุด นะคะจุดเซ็นเซอร์ให้2จุดนะคะเดี๋ยวเราเปิดด้านหลังให้ดูตัวด้านหลังตัวนี้เป็น4ประตูนะ ด้านหลังกว้างมากนะคะตัวนี้กว้างมากรถไม่เคยติดแก๊สนะคะเปิดด้านหลังให้ดู นี่ยางอะไหล่ตัวนี้ยางอะไหล่มีให้นะคะตัวนี้นะมีแม่แรงมียางอะไหล่ให้นะคะตัวนี้คือเราเอาไปทำความสะอาดให้อยู่นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเปิดราคาโปรโมชั่นนะคะ ตอนนี้มีราคาโปรโมชั่นให้ลูกค้ากันค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Toyota Yaris 1.2 E ATIV นะคะ ตัวนี้นะเป็นตัว ATIV ปี 2017 นะคะ ตัวนี้กิโลไมล์แค่ 67,000 เท่านั้นเองนะคะ ไมล์น้อยมากนะคะ แล้วก็รถเข้าศูนย์ตลอดเลยนะคะ ตัวนี้ราคาโปรโมชั่นเราเปิดอยู่ที่ 318,000 บาทเลยนะคะ ให้ไปเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้มีโปรโมชั่นเด็ดๆนะคะ คือมีประกันเครื่องเกียร์ให้นะคะ เป็นประกันเครื่องเกียร์ของอู่เรานะคะ 183 รายการ แล้วก็มีบริการฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้กับลูกค้าด้วย ใครที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อดาวนะ เบอร์โทร 0915429192 หรือว่า add ไลน์มาคุยกันนะคะ ตอนนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นคือจัดไฟแนนซ์ฟรีนะคะ วิ่งจัดไฟแนนซ์ฟรีให้ทั่วประเทศเลยนะคะ แล้วก็จัดส่งรถฟรีกันไปเลยทีเดียวนะคะ ใครสนใจแคปรูปแคปวิดีโอดาวนะคะ แล้วติดต่อดาวมาที่เบอร์โทร 0915429192 หรือว่า add ไลน์มาคุยกันค่ะ